ให้แม่สุมอบอะไรออนไลน์ให้หน่อย
ไหม หนูนะ จับเลยจับเลย
ถ้าแม่ไม่ออกไปก็ให้แม่สุมอบ
โอ้ขอบคุณนะครับ มาจากแม่ฮ่องสอน ขอบคุณนะครับ
กลับวันไหนอะ กลับวันไหน
อะไรนะ
กลับวันไหน
มาจากกรุงเทพ
วันจันทร์
เดี๋ยวค่อยข้างหน้ามานะแม่นะรอก่อน
ไปแพร่ โชคดีนะไปแพร่เลย
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณจ้าขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
มันแฉะจริงนะแม่ข้างหน้ามันเป็นขี้โคลนเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาไปลูก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไม้มาลองนะ มันแฉะจริงจังนะคะ
ได้ครับ ได้เลยฮะได้เลยฮะ
ขึ้นเลยไหมได้แม่ได้เพราะ
จ๋า ถ่ายรูปได้เลยฮะถ่ายรูปได้เลยกล้องไหนกล้องไหน
ว่าที่นี่เขามีมาลัยเยอะ เราขึ้นได้เลยค่ะ
กล้องไหนกล้องไหนจ๊ะระวังล้มนะระวังล้ม
มาลัยออนไลน์จะขึ้นเลยนะคะเพราะว่าแม่ทางภาคเหนือเขาเตรียมมาลัยมาเยอะนะคะ
ได้เอง รักมากมองกล้องนะสิรักมากก็ต้องมองกล้องด้วย มองกล้องด้วย นี่หูดับไปแล้ว
หูดับไปแล้ว
มองกล้องด้วยมองกล้อง มองกล้อง
ระวังลุยโคลนนะจ๊ะ
มองนู่นมองกล้อง โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับโอ้โห อ่ะ ขอบคุณนะขอบคุณนะครับเย็นๆนะแม่นะ มาไกลมาไกล ถ่ายรูปได้เลยฮะ จากเชียงใหม่มาไกลเลยเนาะโอ้ยไป ขอบคุณครับ
อันนี้
ครับครับจากพะเยาครับ
เอาให้แม่หายาดออกไปมอบให้หมดเลยขอบคุณดาว 50 ดวงนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ แม่จะจมน้ำเหรอ
เอาออกจากถุงให้เขาดิ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาต่อเลยโยกเลย
เดี๋ยวเขาก็ยกถุงให้ไรอันไปอ่ะ ผีเสื้อแม่นิตยาผีเสื้อแม่ทองพรนะคะกุหลาบแม่สุนะคะเดี๋ยวให้แม่ฮายัตมอบให้นะจ๊ะของทุกคนนะคะขึ้นหมดเลยนะคะ ขึ้นหมดเลยนะคะตอนนี้นะเพราะว่ามาลัยเยอะมากนะคะหลายๆคนแบบ
ขอบคุณครับแม่
ลงกุหลาบผีเสื้อเต็มไปหมดนะคะ
โอ้ โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำ
หัวใจน้องทรายขึ้นแล้วนะคะ
ช้ำใจ สำรวยลืมคำ
ส่วนวันนี้นะคะมงกุฎเป็นของแม่สายทองนะคะแต่ว่ากุหลาบเป็นของแม่แววนะคะแล้วก็
ขอบคุณอะไรด้วยนะ
แม่แววมอบมาลัยออนไลน์มาแล้วนะจ๊ะ
จากไหนกันแล้วเนี่ย
ค่ะอันนี้มาลัยของภาคเหนือนะคะ
ใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูเสียมาใจดำ ใจดำเหมือนดินยุพินมายีมายาม
คุยกรรมการดิ
เทวดาช่วยด้วย
ลืมคำ
น่ารักโทรมาทุกคืนน่ารักคนอื่นแล้วจะมาทำไม
ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ช่วยกันหน่อย ช้ำใจ สำรวยลืมคำ
มงกุฎแม่สายทองก็ไปนะคะแล้วก็กุหลาบั
ขอบคุณคร บ
ของแม่เพนพรนะคะก็ให้แม่สายทองเอาไปมอบนะคะ
กันลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อเสียงคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำ ว่าเรารักกันรักกั และจงดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วย สุดยอด รักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใคร
เห็นข้อความคุณจิ๋วหรือยัง
ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจ
ยังเลยค่ะกำลังวุ่นวายกับมาลัยอยู่นะคะ
สำรวยลืม
ยังไม่เห็นค่ะคุณจิ๋ว อ่ะคุณจิ๋วให้ไลอัน 500ค่ะให้น้ำปลา300ให้น้องโบ200จ้า
กล้องไหนแล้วมองกล้องไหนแล้วมองกล้องไหน ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณจิ๋วนะคะ
เจอคนใจต่ำชอบช้ำและพี่จึงกินเหล้า
เห็นแล้วจ้า
ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาแล้วก็ชุ่มก็ชา
มาลัยออนไลน์ขึ้นแล้วนะคะ 15,000นะคะบวกนี้นะคะ
เมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกจ้ำตา โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ ขอบคุณครับ มา วนเท่าไหร่เนี่ยลืมแล้ว ดาวขาโยกครับ
เก็บมาลัยลืมไปแล้วนะคะ
เทวดาช่วยด้วย ถ้าโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม
เราจะมา
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
คนลุกไปโน่นหมดแล้ว
นาง ภูมิใจเนาะมีลูกอ่ะ
แม่วันนากินจันนะคะ300ขอบคุณนะคะ
คุณพ่อไม่มาเหรอ